楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก เป็นไงครับ ภาษาญี่ปุ่นครับ
โอ้ได้เยอะเลยค่ะ ฝึกฝึกทุกวันเลยค่ะคุณฟูจิ
ฝึกทุกวันเก่งนะครับ
ค่ะ อย่างเช่นคำว่าโคอิชิ
โออิชิ
แปลว่า อร่อย
อร่อย อ๋อไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
คิดถึงครับ
เอาจริงเหรอ
สวัสดีครับ ผมมีสินค้าดีๆมาเสนอขายครับ
ขายของอีกแล้วอะอะไรก็ไม่รู้น่าเบื่อที่สุดเลยเดี๋ยว
อันนี้ถูกจริงนะครับ
เดี๋ยวพรไปไล่เองนะคะคุณฟูจิคุณฟูจิอยู่ที่นี่นะคะ
คุณพรไม่ต้องไปเลยนะครับ ไปทีไรได้ของมาทุกทีเลยครับ ทุกทีนะครับ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า いつもだよいつもだよ นะครับ เป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับ いつもこうだよいつもこうだよ นะครับ ผิดทุกทีเลยนะครับ いつも間違えるんだよいつも間違えるんだよ ครับ เดี๋ยวผมไปเองนะครับ
ได้ค่ะ
โอ้ย มาขายของอะไรเนี่ยไม่เอาอ่ะ
ถูกจริงๆนะครับนี่อันนี้ถูกทุกอย่างถูกทุกอย่าง
แล้ว อันนี้อันนี้อะไรครับ
โอ้อันนี้เป็นวิดีโอดีมากเลยฮะ
อ๋อครับ อันนี้พัด
ฮาร์ดฮะ
โอ้ น่าสนใจเลยครับ นี่ อันไหนครับ
ไปไล่นานมาก
อ๋อดีครับ
ดีมากเลยครับ
ครับ โอ้ อันนี้ผมซื้อหมดเลย
โอเคครับ
อะไรครับ
อะไรอะคะคุณฟูจิ
ก็มันถูกครับ
อ้าวเมื่อกี้บอกไปไล่ โอ้โห ซื้อมาอีกแล้วอะไหนดูซิมีอะไรบ้างน่าสนใจ
ครับ
อืม
ก็ถูกถูกหมดเลยครับ มี
อืม
ของน่าสนใจนั้นเลยนะครับ
ไม่ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจอ๋อนี่อะไรอะคะไหนดูซิ
โอ้ อันนี้
เอเลยดีเลยซื้อมา
ทุกทีเลยいつもだよいつもだよเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยいつもこうだよいつもこうだよผิดทุกทีเลยいつも間違えるんだよいつも間違えるんだよ楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก。